สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์มาตรวจดวงประจำเดือนตุลาคม งานเงินความรักจะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนนี้นะคะ มาดูเรื่องงานก่อนเลยค่ะสำหรับในเดือนนี้นะคะ ดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยโคจรทับอยู่ที่ตัวเราเลยค่ะ แล้วในช่วงปลายเดือนก็จะโคจรเข้าสู่ภพการเงินค่ะ เลยมองว่าเรื่องงานเป็นเรื่องสำคัญในเดือนนี้แน่นอนนะคะ เพราะว่างานมันวิ่งเข้ามาถึงตัวเลยค่ะ หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็เลขเก้าเลขศูนย์เนี่ยนะคะ ดาวเกตมฤตยูอยู่ในภพการงาน เกตเนี่ยคือบุญค่ะ มฤตยูคือกรรมค่ะ มันก็เลยเหมือนมีอาการว่างานมันวิ่งเข้ามาหาตัวเราก็จริง แต่มันรู้สึกเหมือนกับว่าบางทีมันก็เหมือนมีโชคช่วย มันมีโอกาสอะไรบางอย่างเข้ามา แต่บางอย่างมันก็เหมือนกับมีกรรมมาตัดรอน ทำให้ไอ้สิ่งที่เราได้มานั้นน่ะ มันอาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่ได้ต้องการ หรือมันอาจจะเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราควรจะทำได้ดีกว่านี้ หรือได้มากกว่านี้แบบ แบบนี้นะคะ ก็คือเหมือนบุญมีแต่กรรมบังแหละเรื่องงาน ซึ่งคนที่มาเป็นตัวแปรเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็อาจจะมาปะ มาจากเรื่องของสังคมหรือเพื่อนร่วมงาน หรือคนที่อยู่ใกล้ชิดในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าดาวศุกร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนของเพื่อนค่ะ สหัชชะคือเพื่อนฝูงสังคม ก็มากุมอยู่ที่ตัวลัคนาของเรา เพื่อนหรือสังคมหรือสื่อโซเชียลก็ได้ หรือเซลล์หรือนายหน้า คนที่อยู่รอบข้างเราเนี่ยเป็นตัวแปรให้เราได้หรือไม่ได้งาน ซึ่งไอ้ตัวแปรเนี้ยนะคะ ก็จะต้อง handle ดีๆเหมือนกัน เพราะว่าดาวศุกร์ที่กุมตัวเราเล็งไปในภพปัตตนินะ เจอดาวเสาร์และดาวราหู เรียกว่ามันเป็นพินทุบาท การคบค้าสมาคมเพื่อนที่ดีสังคมที่ดีนะคะ ก็จะทำให้เราได้งาน แต่ถ้าเกิดการคบค้าสมาคมกับเพื่อนหรือสังคมที่ไม่ดีที่เขาคอยเอาเปรียบเรา ก็อาจจะทำให้เรารู้สึกอึดอัดใจทุกข์ใจที่จะทำงานร่วมกับกับคนกลุ่มนี้นะคะ หรือรู้สึกทุกข์ใจอึดอัดใจว่าเขาเนี่ยอาจจะกดดันเราให้เราทำในสิ่งที่เราไม่ได้อยากทำ เลยมีความรู้สึกเหมือนว่า เออ งานชอบนะ แต่คนไม่ค่อยชอบ หรือเราควรจะได้มากกว่านี้นี่ ทำไมมันถึงไม่ได้ หรือคุณอาจจะทำงานร่วมกันกับเพื่อนพี่น้อง ซึ่งถ้าเกิดว่าเราทำงานร่วมกันกับเพื่อนพี่น้องเนี่ย บางทีเราทำงานได้ดี แต่เพื่อนเราไม่ดี พี่น้องเราไม่ดี ทำให้งานผิดพลาด เกิดปัญหากับหุ้นส่วนคู่ค้าของเราได้ เราก็เลยเกิดความเครียดความทุกข์เพราะอะไร มันไม่ใช่มาจากตัวเรา เราทำงานได้ดีหาเงินหาทองได้ แต่เพื่อนหรือพี่น้องหรือเซลล์ทำงานได้ไม่ดี ทำให้เราทุกข์ใจ แล้วเราก็ต้องแบกรับไว้ทั้งข้อดีแล้วก็ไม่ดีด้วย จึงต้องเลือกเพื่อนร่วมงานให้ดี เลือกนายหน้าให้ดี เลือกเซลล์ให้ดี เลือกการลงทุนหรือการสื่อสารติดต่อในช่วงเวลานี้ เลือกแพลตฟอร์มให้ดีนะคะ เพราะสิ่งนี้จะเป็นผลทำให้คุณสำเร็จหรือไม่สำเร็จ และทำให้คุณรู้สึกลำบากใจไหม เช่นเดียวกัน และปัญหาความอึดอัดใจเนี่ยนะคะ ก็ยังมองว่ายังเป็นไปตลอดเดือน แต่ความทุกข์ใจในเรื่องของงานหรือเรื่องเพื่อนร่วมงานจะเริ่มดีขึ้นนะคะ ตั้งแต่สัปดาห์ที่สองเป็นต้นไป เมื่อดาวศุกร์โคจรย้ายอยู่ที่ภพการเงินนะคะ เท่ากับว่าเพื่อนอาจจะไม่ได้มีอิทธิพลกันกับเราละ งานที่วิ่งเข้ามาหาเราเนี่ยเริ่มออกดอกออกผล เป็นผลผลิตได้แล้วเพิ่มมากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามก็คือเรื่องของเพื่อนร่วมงานอาจจะต้องระวังไปตลอดเดือน เพียงแต่ว่าเพื่อนร่วมงานหรือญาติพี่น้องอาจจะมีอิทธิพลกับเราเรียกว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้วิ่งมาถึงตัวเราเนี่ยแค่ช่วงแรก แต่หลังจากนั้นเราเลือกได้นะคะ ว่าเราจะใช้งานใคร เราจะคุยกับใคร เราจะจะลงแอดโฆษณากับใคร เราจะสื่อสารแบบไหนเพื่อไม่ให้เกิดผลลัพธ์แบบเดิมที่ไม่ดี จากการเรียนรู้ในช่วงต้นเดือนนั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องของลูกค้านะคะ มองว่าลูกค้าเนี่ยโคจรเข้าสู่ภพวินาศค่ะ ในเดือนนี้ลูกค้าก็อาจจะน้อยลงนะคะ มีพอลูกค้าน้อยลงแล้วเราเคยวางแผนอะไรไว้ในเรื่องของการทำงานเนี่ย อยู่ดีๆลูกค้าก็มาหาย เพราะคำว่าวินาศแปลว่ามันไม่มีทราย ถ้าเราเราได้มีการ brainstorm กันแล้วในองค์กร ว่าเราจะเราจะดีลกับลูกค้าแบบนี้ แล้วอยู่มาวันหนึ่งลูกค้าหายไปเลย ทั้งๆที่เรา brainstorm แล้วว่าเราจะทำแบบนี้ มันก็จะทำให้ต้องมาปรับกลกลยุทธ์กันใหม่ หรือปุตตะอาจจะเป็นลูกน้องก็ได้นะคะ ลูกน้องที่ทำงานเก่งๆดีๆ อยู่ดีๆมาลาออกไม่มีทราย ทำให้เรื่องของ manpower ก็อาจจะไม่พอก็ได้ พอ manpower ไม่พอเนี่ย มันก็จะต้องดึงคนนั้นคนนี้มาทำงานเพิ่ม พอดึงเพื่อนร่วมงานมาช่วยทำงานหน่อยนะ เอ่อ ดึงญาติพี่น้องมาช่วยทำงานหน่อย เขาก็อาจจะไม่คุ้นเคยกับสิ่งที่ที่เราทำ นี่ก็อาจจะเป็นอุปสรรคเหมือนกันนะคะ ทำให้การทำงานมันไม่ค่อยโฟลว์สักเท่าไหร่ มาดูเรื่องการเงินกันบ้างนะคะ ในเดือนนี้ค่ะ ตัวเราโคจรเข้าสู่ภพการเงิน แสดงว่าเราพยายามสร้างเนื้อสร้างตัวหาเงินหาทอง แต่ว่าพอได้เงินมาแล้วมันก็จะต้องออกไปค่ะ ด้วยเรื่องของสหัชชะเป็นสำคัญ สหัชชะก็คือเรื่องของเพื่อนฝูง สังคม การเดินทาง จ่ายให้เซลล์ จ่ายเป็นค่านายหน้า จ่ายเรื่องของค่าลงแอดโฆษณาประชาสัมพันธ์ ซึ่งรายจ่ายพวกนี้ถือว่าค่อนข้างมากแล้วเผลอๆเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะคะ ภาษีสังคมคนรอบข้างเนี่ยจึงพยายามต้องงดเว้นเรื่องของการเจอผู้คนนิดหน่อย เพราะว่าถ้าเกิดออกไปเจอคนนั้นคนนี้คนนู้นมักจะเกิดรายจ่ายมากกว่าที่คาดการเอาไว้ สมมุติเราวางแผนไว้ว่าออกไปคราวนี้ไม่เกิน หนึ่งพัน บาท เดี๋ยวก็จะต้องมีงานบวชงานแต่งงานศพ เออ ชวนลงทุนนู่นนี่นั่น อ่ะ ชวนไปเที่ยวกัน เธอออกค่ากินละกัน ฉันออกค่ารถ กลายเป็นว่ามันไม่ค่อยคุ้ม จึงพยายามต้องงดเว้นเรื่องของการเข้าสังคม และนะคะ อาจจะเป็นการจ่ายในเรื่องของ อ่า ลงแอด ถ้ากรณีการจ่ายเพื่อลงแอดเนี่ย ก็ต้องระมัดระวัง เพราะมองว่าการจ่ายในครั้งนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ หรือการจ้างเซลล์เพิ่มนะคะ ก็มองว่าไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ เซลล์อาจจะไม่ค่อยมีประสิทธิภาพในเดือนนี้ เพราะมันมีดาวคู่ศัตรูเนี่ยโคจรอยู่ในภพของสหัชชะ แปลว่าการสื่อสารสังคมเซลล์นายหน้าเป็นอุปสรรคในเรื่องของรายจ่ายเราค่อนข้างมาก แล้วก็มองว่าถ้าเกิดว่าจ่ายไปเยอะเนี่ยเผลอๆอาจจะต้องมีการโต้เถียงกัน เช่นเราจ้างเซลล์เพิ่มนะคะ เอ่อ จ้างอินฟูเพิ่มแบบนี้นะคะ หรือจ้างญาติพี่น้อง เอ่อ มาช่วยกันทำมาหากิน แล้วเขาทำไม่ได้ตามที่เรา เรา เราจ้าง ก็เกิดการโต้เถียงกันได้ แล้วเผลอๆด่าทอกันว่ากัน แล้วขอเงินเขาคืนอีก กลายเป็นเรื่องบาดหมางใจกันอีกในภายหลังนะ จึงต้องระมัดระวังในเรื่องนี้ให้มากๆค่ะ และในช่วงปลายเดือนมองว่ารายจ่ายจะมีการปรับเปลี่ยนออกไป ไปจ่ายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของคนในครอบครัว หนี้บ้าน หนี้รถนะคะ แทน แต่มองว่าช่วงปลายเดือนเนี่ย งานที่เรา เอ่อ ลงทุนลงแรงทำเนี่ย มันเริ่มผลิดอกออกผล เริ่มมีเงินเข้ามาละ ที่จะเอาไป เอ่อ ช่วยในเรื่องของหนี้บ้าน หนี้รถ หนี้ครัวเรือนนะคะ หรือเอาไปใช้จ่ายในครอบครัวได้มากขึ้นค่ะ มาดูความรักของคนมีคู่กันบ้างนะคะ ในเดือนนี้ภพคู่ครองเนี่ยมีดาวพินทุบาทตั้งสองดวงนะคะ ก็คือดาวราหูเสาร์ซึ่งเป็นดาวพินทุบาทแรงด้วยนะคะ เป็นดาวบาปเคราะห์ ดาวใหญ่ ดาวร้ายนะคะ ดาวแรง จึงอาจจะรู้สึกค่อนข้างกดดันเรื่องคู่ครองค่ะ บางทีเราปรึกษาแฟนนะคะ ในเรื่องของการทำมาหากินนะคะ เรื่องของกิจการการงาน เรื่องเพื่อนฝูง เรื่องสังคม เราปรึกษาแฟน เขาก็ให้คำปรึกษาเรา แต่คำปรึกษาของเขาก็เหมือนกับกดดันเราไปในตัวด้วยว่า ฉันให้คำปรึกษาแล้วนะ เธอต้องทำแบบที่ฉันบอก เท่านั้น มันก็เหมือนกับเป็นการเผด็จการเหมือนกันนะคะ เราก็รู้สึกค่อนข้างอึดอัดใจกับคู่ครองของเราที่เขาดูร้าย แรง เครียด กดดัน ทำอะไรประหลาดประหลาด หรือบางทีคิดการใหญ่เกินตัว แล้วก็มากดดันให้เราทำด้วย แบบนี้ค่ะ แล้วในช่วงปลายเดือนถ้ามันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวหรือทรัพย์สินที่คู่ของเราต้อง เอ่อ ให้คำปรึกษานะคะ หรือต้องเข้ามาเกี่ยวข้อง เช่นเรามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินแล้วต้องขอให้คู่เข้ามาช่วยดำเนินการนะคะ เข้ามาช่วยวางแผน เข้ามาช่วยเหลือ หรือถ้าเกิดว่าเรากำลัง เอ่อ เครียดๆกับเรื่องของคนในครอบครัวแล้วให้คู่เนี่ยช่วยพูดให้ กลับกลายเป็นว่ายิ่งร้าย เพราะว่าดาวคู่ครองเนี่ยจะโคจรสัมพันธ์กับดาวครอบครัวเป็นดาวคู่ศัตรูนะคะ เพราะตอนนี้คู่เราก็เป็นคนแรงอยู่แล้วนะคะ ขนาดเราปรึกษาเขาเนี่ยเขายังกดดันเราเลย แล้วถ้าเกิดว่าให้คนในครอบครัวไป ไปขอคำปรึกษาเขา หรือว่าเอาเรื่องของทรัพย์สินของเรามาขอ ขอคำปรึกษาเขาหรือขอให้เขาช่วย กลายเป็นว่า ไม่ค่อยให้คุณสักเท่าไหร่ เลยมองว่าในเดือนนี้จริงๆ ควรจะอยู่ห่างๆคู่ด้วยซ้ำเพราะ เขาจะทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยสบายใจไปตลอดทั้งเดือนค่ะ สำหรับคนโสดนะคะ คนโสดเนี่ยพบ เอ่อ ปุตตะแปลว่าพบรัก รักใหม่นะ คู่จิ้น โคจรเข้าสู่จุดวินาศค่ะ เลยเหมือนกับว่าความรักใหม่อ่ะที่เราเคยมีสัมพันธ์ดีๆอยู่ คอยอยู่ใกล้ชิดกันพูดคุยกันอย่าง อย่างดีเนี่ย อยู่ อยู่มาวันนึงเนี่ย ในเดือนนี้เขาก็หายไปเลย อยู่ดีๆเขาก็หายไปเลยค่ะ เขาอาจจะเดินทางก็ได้ หรือเขาอาจจะมีปัญหาในชีวิตที่ไม่บอกเรา หรือเขารู้สึกว่าเราไม่ใช่สมการของเขาละ เราไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีของเขาแล้ว เขาก็จะหายไปเลยค่ะ แล้วพอเราตามเขานะคะ ติดต่อเขาพยายามสื่อสารเนี่ย เขาอาจจะบล็อก อาจจะปิดเครื่อง หรืออาจจะคุยแบบ ส่งๆก็ได้นะคะ เลยมองว่าเรื่องของความรักครั้งใหม่ คู่จิ้น ตั้งแต่เดือนนี้ไปมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงค่ะ แล้วก็ เอ่อ อาจจะต้องรอเวลา เพราะว่า เอ่อ เจ้าเรือนคู่จิ้นเดี๋ยวจะกลับมาเป็นลาภะประมาณปลายปีนี้ค่ะ เมื่อเขาพร้อมแล้วนะคะ เขาก็อาจจะรีเทิร์นกลับมาก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้มองว่าเขาไม่พร้อมสำหรับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายในเดือนนี้แล้วพบกันใหม่เดือนหน้าค่ะสำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวทัก ไลน์ ไอ ดี Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ